กองพร้อม ห้าม เอาเลยดีกว่าเอาเลยเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจหยาบโลนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนที่ไหนเจมส์
ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตครับผมที่
วันนี้วันนี้
เป็นวันสอบตรงมสวครับที่แรกครับของเด็กเรียนม หก ของไทยในปีนี้ครับผม
เขามาสอบอะไรกันมาสอบอะไรกัน
เขามาสอบคณะวิศวะครับจากเด็กจากทั่วประเทศนะครับสักสมัครเพื่อเข้ามาสอบวิศวะที่นี่ครับผม
เราก็จะไปสัมภาษณ์คนที่หน้าตาดีน่ารัก เจ๋งๆแจ่มๆแหลมๆ
ไปเลยว่าทำไมเขาถึงเลือกมสวเป็นที่แรกครับ
ไปเลยดีกว่า
คุยกันเอา
รู้สึกว่าคนสอบเยอะมากเลยวิศวะแตกต่างกับเมื่อวานซึ่งว่า น้อยมากน้อยน้อยกว่านี้นะผม
เป็น เกี่ยวกับศิลป์ใช่ไหม
เกี่ยวกับศิลป์ผมรู้สึกผมรู้สึกว่าวันนี้เยอะคนเยอะมากเลยครับ
อ่า เดี๋ยวรอดูครับว่า ใครจะเป็นคนที่
คือเยอะเยอะมากคือผู้ชาย
โชคดี
ผมอยากได้ผู้หญิงมาก
ลองรอดูกัน
ต้องรอดูต้องรอดูกัน
มาแล้ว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 ครับ
ต้องก็ ครับผมสวัสดีครับเจมส์เจมส์ใช่แดดอย่างเดียวเลย
ครับ
คือผมเป็นรุ่นน้องนะฮะอยากจะสอบถามพี่หน่อยว่าทำไมพี่ถึงมาสอบมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกันฮะ
ครับ สนามแรกเลยครับที่นี่
ถามแรกเลย
ก็มาลองสนามอะค่ะ
มาลองสนามเหมือนเหมือนเมื่อวานเลย
อ๋อนะ อ่าเหมือนกัน
เป็นคำตอบสากลที่คนชอบตอบ
เรียนสายอะไรครับเนี่ย
สายวิทย์ค่ะ
วิทย์นะครับสายเดียวกับเราเลย
สายวิทย์ สายเดียว เราสายอะไรเราสายอะไร
อันนี้วิทย์คณิตใช่ไหมครับ
วินิต
อันนี้สายวิทย์ฐานนะครับ
วิทยฐานนะ
บ้าไปแล้วครับ
บ้าบ้าไปแล้ว
ไม่มีนะครับแล้วอยากจะถามว่า ชอบในมสวมากแค่ไหนครับถึงว่าถึงเลือกมาชอบมีส่วนความความส่วนตัวนี่มีความชอบไหมกับมสวเนี่ย
ก็ชอบ
อ๋อชอบอยู่ก็เลยมาลองดูแล้วก็เป็นสนามแรกด้วย
ใช่
เอ่อขอขอบคุณมาก
วิศวะอะไรนะวิศวะเขาสอบ
วิศวะอะไรครับ
ไฟฟ้าค่ะ
อ๋อไฟฟ้าอ๋อแบบเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เลย
วิศวะไฟฟ้า เหมือนเมื่อกี้วิศวะไฟฟ้าอ้าวแจกแจก
แจกครับนี่ครับเป็นเพจของเรานะครับ
เพจหยาบโลนะฮะอย่าลืมไปกดไลค์นะครับผมผมครับผมฮะ
ขอบคุณครับ
รู้สึกว่าก็จะมีส่วนคนที่ว่าให้ความร่วมมือกับเรากับไม่ให้ความร่วมมือกับเรานะฮะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดินกันไปเรื่อยๆ
เจมเห็นหรือยังเจมเห็นหรือยัง ครับครับคือผมมาจากรุ่นน้อง
ผมเป็นรุ่นน้องนะฮะ
แล้วอยากจะถามอยากจะถามความคิดพี่หน่อยเป็น
ครับ
guideline ให้กับพวกน้องๆอย่างเรานะฮะ
ครับมองกล้องหน่อยครับ
มองกล้องหน่อยครับ
มองแล้วนะครับ
ถามขอผมขอถามพี่นิดนึงนะครับ ว่า
อ่าว่า
ที่มาสอบมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วันนี้เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะว่าที่เนี่ยมันมีสาขาหนึ่งคือสาขาวิศวะชีวการแพทย์เป็นสาขาใหม่
อ๋อ วิศวะชีวการแพทย์สาสาขาใหม่
การแพทย์นะครับ
เรียนเรียนเกี่ยวกับยังไงครับ
ก็เรียนวิศวะครึ่งหนึ่งเรียนแพทย์ครึ่งหนึ่งค่ะ
โหแจ่ม
อ๋อ
หรือเปล่าวะไม่ใช่
อ่ะเจ๋งเจ๋งมากเลย ต้องเรียนสายอะไรต้องเรียนสายอะไร
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เอาใหม่ครับพี่อ๋อพี่ไม่รู้
พี่พี่ไม่รู้
มันประมาณว่า
อ่าจะต้องไปทำ
แต่มันใช่นะ พวกแบบซ่อมอุปกรณ์แพทย์อะไรเงี้ย
อ๋อเป็นวิ
อ้าวมันก็มันก็ต้องเรียน
เป็นช่างซ่อมอุปกรณ์แพทย์
ก็ต้องเรียนวิศวะครึ่งหนึ่งเรียนแพทย์ครึ่งหนึ่งถูกไหม ไม่ มันก็ถึงจะซ่อมได้อ่ะเออ
อ่าไม่งั้นซ่อมไม่ได้นะไม่งั้นซ่อมไม่ได้เลย
ต้องเรียนสายอะไรต้องเรียนสายอะไร
เรียนสายอะไร
สาย สายวิทย์ดิ
อ๋อสายวิทย์อ่า
สายสายวิทย์ สายวิทย์เราต้องเล่นมุกไหม
ไม่ต้องแล้วพอแล้วอ่ะคราวเดียวพอแล้ว
ไม่ไม่เอาครั้งนี้พอแล้วเอ่อพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าคราวเดียวพอแล้ว เฮ้ย
อันนี้อยู่ในคำถาม
นอกเรื่องอ๋ออยู่ในคำถามเราอยากรู้ครับเพื่อเป็น <laughs> อ่าอันนี้ไม่ได้เป็นคำถามส่วนตัวครับเป็นคำถามที่ถามทุกคนครับ
อ๋อ อ๋อ ชื่อแนน
ออกมาจากโรงเรียนอะไรครับผม
นั้น มงฟอร์ด
มองฟอร์ดมองฟอร์ดแนนมองฟอร์ดพี่แนนมองฟอร์ดขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ
มีรางวัลไหม นี่ครับ ติดตามติดตามไลฟ์เพจเรา
ติดตาม คนเยอะมากเลยครับกล้อง
ก็ได้อยู่คนเมื่อกี้อะ
ก็ได้อยู่ นะ แนนมองฟอร์ดครับผม เอามาจะเปลี่ยนสไตล์ไหม
อย่างสไตล์เป็น
เปลี่ยนสไตล์เป็นเตี๋ยวเตี๋ยวสักนิดนึงอ่ะ
ติวติวติวนิดนึงติวติวปั๊บ ครับสวัสดีครับผมมาจากโรงเรียนเคียงใกล้แถวนี้นะแล้วเป็นรุ่นน้องอยากให้พี่มา
ครับ ครับ
guideline หน่อยครับว่าการที่พี่มาสอบมหาวิทยาลัยมสวเนี่ยนะครับพี่มาสอบเพราะอะไรฮะ
ก็มาลองข้อสอบค่ะ
มาลองมาลอง มาลองทดสอบแล้วมาสอบคณะอะไรคณะอะไรครับ
วิศวะ
วิศวะอะไรครับ
วิศวะเคมี
วิศวะเคมีนะฮะวิศวะเคมี
แตกต่างจากสองคนที่ถามมาเมื่อกี้นี้
จะตกใจทำไม
อ่าแตกต่างแตกต่างจากสอง
พี่เรียนสายอะไรครับเนี่ยถึงมา
ก็ต้องสายวิทย์ดิเฮ้ย
อ๋อสาย สายเออ
ต้องต้องสายวิทย์ต้องสายวิทย์เรียนเรียนหนักไหมสายวิทย์
อ๋อสาย
มาก
เรียนหนัก
แบกปูน
เรียนแบบปูนหรือไงเรียนหนัก <laughs> ไม่ใช่กันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่
อย่าไปว่างั้น
แล้วไงต่อถามเขาไงต่อ
ก็ พี่มาจากโรงเรียนอะไรครับผม
สอสอเหมือนผมเลย
มาจากอะไร
คอคอ
มันใกล้ตรงไหนสอเสือก็ทอบ้าแล้วนะ
นะฮะพี่ครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
ผมมาจากโรงเรียนเคียงใกล้ครับพี่แล้วผมเป็นรุ่นน้องพี่เลยนะครับผมอยากจะสอบถามพี่นะฮะว่าพี่มาสอบมศรีนครินทรวิโรฒทำไมครับ
สนามแรก
มันเป็นสนามแรก ตอบอย่างนี้ทุกคนเลยนะว่าเป็นสนามแรกนะครับ
อ่า อ่ามันก็จริงครับจริง
มันเป็นเรื่องจริงเขาเปิดเปิดที่แรกอะเนาะพี่มาสอบวิศวะอะไร วิศวะโยเหมือนเพื่อนเราเลย
วิศวะโยธา เพื่อนเรา
เพื่อนเราไม่ใช่ดิ
พี่ไม่ใช่รุ่นพี่เราอะไรแบบนี้นะครับก็มาแล้วพี่เรียนสายวิทย์ใช่ไหมครับมาจากโรงเรียนอะไรครับพี่
พี่เรา วิศวะโยธาสองคน
เขมานะครับเห็นเมื่อวานก็มาจากเขมา
เขมาเหมือนเมื่อวานเมื่อวานมีเขมาไหม นนท์เมื่อวานจังหวัดนนท์จังหวัดนนท์
มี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  จังหวัดนนท์นะครับอ๋อ
จังหวัดนนท์
อ่าครับ
ทำไมไม่ลงศิลปะไปจะได้ไปอยู่ใกล้ๆไปสอบ ไม่อยากลง
ไม่อยาก มีปัญหาอะไรปะล่ะ
เหมือนเขาจะแบบ
ไม่ไม่
ทางลง ทางลงวิ่ง
เอ้ย
ก็ตามมาแล้ว
เออรีบๆหน่อย
อ่าอะไรใจครับ
คือที่ผมจะสอบถามพี่หน่อยนะครับว่าพี่เนี่ยมาสอบมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒทำไมครับ
ว่ามันเปิดที่แรกก็เลยมาลองสอบดู
มาลองสอบกัน
อ๋อผมดู
รู้สึกว่าทุกคนลองทั้งนั้นเลย
มาสอบคณะอะไรครับผม
วิศวะอุตสาหการ
วิศวะอุตสาหการเป็นเกี่ยวกับอะไรครับใช่แนะนำให้
สาย สาย
เป็นวิศวะบริหาร
บริหาร
อ๋อชอบบริหารพี่นี่เรียนสายวิทย์มาใช่ไหมครับมาจากโรงเรียนอะไรครับ
โยธินบูรณะ
โยธินบูรณะนะครับ
ทีมเวลาแถวแถวจังหวัดไอเนี้ยขอนแก่น
ใช่ใช่ไหมครับ
ใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้ใกล้
ใกล้ เฮ้ยเดาถูก
ใกล้ใกล้เชียงใหม่แน่เลยขอนแก่น
ใกล้ใกล้ใกล้เชียงใหม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะอ่ะขอบคุณขอบคุณพี่เขา
อาจจะใช่ อ่า ขอบคุณพี่มากนะครับ
ขอบคุณพี่มาก
เรียนเป็น อะไร
ถามแต่คนน่ารักลองถามคนที่มองรู้ปุ๊บอะเขาต้องเป็นเด็กเก่งแน่นอนอะ
เฮ้ยใส่แว่นอยู่แล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ สอบถามอะไรสักนิดนึงนะฮะผมเป็นรุ่นน้องมาจากโรงเรียน
งานครับงานครับ
ใกล้ๆเรือนเคียง ในมธรรมศาสตร์นะมาถามพี่หน่อยว่าพี่มาสอบมหาวิทยาลัยมสวทำไมครับ
มัน
คือผมไม่มีที่เรียนเลยครับ
เอ้า
โอ้
ขอสู่พี่คนนี้ใกล้ๆนะครับ
ง่ายๆถามถามเหตุผล
เหตุผลที่พี่มาสอบที่นี่เพราะ
พี่ยังไม่มีที่เรียนเลยครับ
พี่ยังไม่มีที่เรียนนะครับ
ต้องเป็นเด็กเรียนต้องเป็นเด็กเรียนเป็นคำตอบที่แบบเหมือนไม่ใช่คนอื่นเลยเพราะว่าคนอื่นมาบอกว่ามาลองทดสอบเออแต่ว่าคนนี้เขาบอกว่าไม่มีที่
ต้องเป็นเด็กเรียนแน่ๆเลย ไม่เหมือนคนอื่น นี่คือคนไม่มีที่เรียน
ไม่มีที่เรียน
ทุกคนต้องมีที่เรียนใช่ไหมครับ ตอนปีหนึ่ง ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการที่เรียนที่มาสอบไม่ได้ลองข้อสอบหรอกครับ
โอ้ใช่
คุณคุณเสียงเสียงคุณคุณ
ขอจับมือพี่แต่คุณคุณเหมือน เหมือนใครแต่จำไม่ได้จำไม่ได้
เหมือน เหมือนโปโคง แล้วก็พาดพิง
นะครับแล้วก็พี่เรียนสายอะไรมาครับ
เรียนสายวิทย์ครับ
สายวิทย์ครับ
สายสายวิทย์
อยู่โรงเรียนอะไรครับพี่
อยู่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีผมมาจากสุราษฎร์เลยครับ
สุราษฎร์
เพื่อมาสอบมศวที่นี่
เอามา
ใช่ครับ โอ้โหฝากให้พี่ฝากถึงน้องๆหน่อยครับที่กำลังจะสอบในปีหน้าดีกว่าว่า
ก็
จะยังไงดี
สบายสบายน้องไม่ต้องอ่านหรอกที่เรียนอ่ะ มันก็ไม่มีทุกคน แต่มันก็ต้องได้
แต่มันต้องได้เรียนใช่ไหมครับ
ครับ
ขอบคุณพี่มากครับ
สุราษฎร์
ผมมาจากสุราษฎร์
บอยพี่เขาพูดเหนือให้ฟัง
พี่พูดเหนือให้ฟังหน่อย พี่คนใต้เดี๋ยวตบตากล้องก็ดีมั้งขอบคุณมากครับพี่ ขอตบตากล้อง ตรงนี้กล้องกล้องอยู่ฝั่งนี้
พี่ครับทำไมพี่มาสอบมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับพี่ครับ
อ๋อก็สนามแรกก็ลองสอบ
ว่าเป็นสนามแรก นะก็เป็นสนามแรกเออแล้วพี่สอบวิศวะอะไรครับ
เคมี
วิศวะเคมีอ๋อวิศวะเคมียากไหมวันนี้ยากไหม
ยาก
ยาก
แล้วก็อัตราการที่รับกับสมัครนี่มันเป็นยังไงครับที่พอรู้ไหมครับ ของวิศวะเคมี
ก็รับสิบคนสมัครพันคน
อุ้ย
โอ้ย พอหารออกมาแล้วนี่สิบต่อหนึ่งไหม
เอาสิบต่อหนึ่ง
ร้อยดิ
ร้อยสิบต่อร้อย
ผมหารผิดนะ
สิบต่อร้อยใช่
ร้อยต่อหนึ่งนะครับ ก็จะถามว่าพี่เรียนสายอะไรมาครับ
ใส่วิกค่ะ
สายวิทย์นะครับ
สายวิทย์
แล้วก็มีพี่มีความมั่นใจแค่ไหนว่าในการสอบครั้งนี้ดีกว่า
อ่ามีความมั่นใจ
ไม่ได้หวังว่าหรอกลองดูก่อน
อ๋อลองดูก่อนนะครับ
เพราะว่ามีอีกหลายสนาม
เนี่ย
นี่อะไร
พี่มาจากโรงเรียนอะไรครับ
ก็คิดมา
โยธินบูรณะอีกแล้วฮะ
พี่ พี่ทีมุนะคุณคุณนะ
คุณคุณครับ
จังหวัดแล้วนะเออบุรีรัมย์
ไม่ไม่ไม่
กรุงเทพ
บุรีรัมย์กรุงเทพ
กรุงเทพครับ
จังหวัดกรุงเทพ
ก็
ผมครับ
กรุงเทพขอบคุณพี่มากครับครับฝากอะไรด้วยนะครับไปดิ
ผมครับผม สอบสัมภาษณ์ผู้ปกครองกันไหม
ไอ้อะเออ
แบบสักผู้หนึ่งแบบสัก
อ่าตัดมาพี่เกิน
คนหนึ่ง
หยุด อ่าเอายัง